ตลาดวายหรือยังนะ นิสสันอาจซุ่มเซอร์ไพรส์กระบะนาวาร่าโฉมใหม่ด้วยขุมพลัง e-Power ขอท้าชนเจ้าตลาดหวังกลับมาพังงาดในไทย กำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กดปุ่มติดตามที่สุดรีวิวนะครับ หลังจากที่ค่ายยักษ์ใหญ่อย่างนิสสันและมิตซูบิชิได้จับมือเป็นพันธมิตรร่วมแชร์ part รถในเครือภายใต้กลุ่ม Renault Nissan Mitsubishi ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆไปได้ไม่น้อย แถมล่าสุดก็มีมือดี ปล่อยรูปมิตซูบิชิไตรตันโฉมใหม่หลุดออกมาแล้ว มีหรือที่ค่ายในเครืออย่างนิสสันจะยอมปล่อยผ่านไปเงียบๆ เอ๊ะ หรือว่าพี่เขากำลังซุ่มเตรียมหมัดเด็ดกันอยู่นะ บอกเลยศึกคราวนี้วงการกระบะในไทยต้องลุกเป็นไฟแน่นอน จากที่ทั้งสามค่ายจับมือใช้ชิ้นส่วนรถร่วมกันเพื่อลดต้นทุนในการผลิตมาสักพัก ก็ถึงคราวที่ค่ายยักษ์ใหญ่ทั้งมิตซูบิชิเอ้ย มิตซูบิชิ เอ้ย ถูกแล้ว มิตซูบิชิและนิสสันจะเตรียมตัดริบบิ้นเผยโฉมกระบะสุดรักสุดหวง อย่างไตรตันและนาวาร่าโฉมใหม่ ที่แววมาว่าตัวรถน่าจะใช้พื้นฐานแชสซีแบบเดียวกัน ที่ผ่านมาเราได้เห็นรูป spy shot ของมิตซูบิชิไตรตันโฉมใหม่หลุดว่อนโซเชียลกันไปแล้ว ในขณะที่ All New Nissan Navara เองกลับเงียบกริบ แต่จากที่เราไปสืบราชการลับมาก็ได้ความว่า การออกแบบของ Navara โฉมใหม่นี้จะเป็นการอิงคอนเซปต์ดีไซน์มาจากลูกพี่ลูกน้อง อย่าง Nissan Frontier โฉมอเมริกาที่เพิ่งเปิดตัวไปช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่ง Frontier โฉมใหม่นี้จะเน้นความดุดัน ที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของ Frontier ยุค แปดสิบ ที่เสริมด้วยความบึกบึนสไตล์กระบะอเมริกัน จึงไม่แปลกเลยหากเจ้ารถคันนี้จะมีดีไซน์ที่สามารถครองใจแฟนๆ ไปได้สบายๆ ส่วนปิ๊กอัพรุ่นเก่าอย่าง Ford Ranger เกิดมาแกร่งที่เพิ่งเปิดตัวไป ก็มีสไตล์บึกบึนสมชายชาตรีเช่นกัน ไม่แน่นะ นิสสันอาจจะหยิบยกดีไซน์เหล่านี้มาใช้กับน้องใหม่นาวาร่าก็เป็นได้ และถ้าให้เดาเล่นๆ ทางค่ายเองก็น่าจะปรับดีไซน์ของกระจังหน้า ให้มีทิศทางเดียวกับน้องใหม่ในค่าย อย่างนิสสันอาริยาและ X-Trail ที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้า V-Motion สุดคูล ซึ่งการปรับลุคแบบนี้ก็เหมือนเป็นการปรับภาพลักษณ์แบรนด์นิสสันในไทยให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้นกว่าเก่า สำหรับใครที่แอบลุ้นให้นิสสันพัฒนาขุมพลัง e-Power ในรถกระบะ บอกเลยงานนี้อาจมีเฮ เพราะล่าสุดดูเหมือนว่าทางค่ายก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วเช่นกัน โดยคุณอดัมโรเบอร์สัน หัวหน้าวิศวกรฝ่ายพัฒนาเทคโนโลยี e-Power ของนิสสันได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ drive dot com dot a u สื่อยานยนต์จากออสเตรเลียไว้ว่า เออจริงๆแล้วขุมพลัง e-Power ถูกออกแบบมาให้ปรับใช้กับรถขนาดใหญ่ได้อยู่แล้ว ส่วนจะเปิดตัวมาพร้อมกับรุ่นใหม่เลยไหม อันนี้เขายังไม่ออกความเห็นนะฮะ ไหนๆก็มีความเป็นไปได้ที่นิสสันจะแชร์แพลตฟอร์มร่วมกับมิตซูบิชิอยู่แล้ว หลายคนเลยอาจคิดว่านาวาร่าอาจมีรุ่นที่ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid พี เอช อี วี แบบเดียวกับมิตซูบิชิแน่ๆ แต่บอกเลยงานนี้แฟนๆอาจจะต้องผิดหวัง เพราะจากที่คุณอิลยา เดมินอฟ ผู้จัดการฝ่ายวางแผนผลิตภัณฑ์ของนิสสันยุโรปออกมาบอกว่า ตอนนี้นิสสันเลือกใช้เทคโนโลยี e-Power เป็นขุมพลังหลักในการผลิตรถไฟฟ้า แทนการใช้ขุมพลัง พี เอช อี วี ส่วนรถโมเดลใหม่ที่จะออกมาในอนาคต ตอนนี้ยังไม่มีความเห็นใดๆ นอกจากนี้คุณเดมินอฟยังเสริมอีกว่า ถึงแม้ว่านิสสันจะค่อยๆดึงรถเครื่องยนต์ดีเซลออกไปจาก line-up แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีว่ารถประเภทนี้ยังคงเป็นที่ต้องการและจำเป็นสำหรับบางประเทศอยู่ดี ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆสำหรับทีมวางแผนผลิตภัณฑ์ แม่จะว่าไปแฟนๆรถปิ๊กอัพชาวไทยก็ยังคง love เครื่องยนต์ดีเซลอยู่เหมือนกันนะ แถมล่าสุดนิสสันในบ้านเราก็มีฐานผลิตเครื่องยนต์ e-Power แล้วด้วย ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของนาวาร่ารวมไปถึงนิสสันประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้ นาวาร่าโฉมใหม่ก็น่าจะกลายเป็นรถกระบะรุ่นเดียวในตลาดที่ใช้ขุมพลัง e-Power เว้นแต่จะมีค่ายอื่นชิงปาดหน้าเปิดตัวกระบะเครื่องยนต์ไฮบริดหรือกระบะไฟฟ้าไปซะก่อน ความพิเศษใส่ไข่ของขุมพลัง e-Power ที่แตกต่างจากเครื่องไฮบริดทั่วไป คือเครื่องยนต์สันดาปจะไม่ได้เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนรถ แต่จะทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ พูดง่ายๆระบบ e-Power ของพี่นิสสันจะทำงานด้วยการใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก ปั่นไฟเข้าไปในแบตกำลังสูง และส่งพลังงานไฟฟ้าไปยังมอเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนรถทำให้ได้พละกำลังและแรงบิดที่ต่อเนื่อง มากกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนหลัก แถมตัวรถยังประหยัดน้ำมันได้ดี สามารถปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้ทุกครั้ง เวลาเราถอนคันเร่งและเหยียบเบรกได้อีกด้วย ก่อนที่เราจะพาไปล้วงลับข้อมูลเด็ดกันต่อ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าวันที่ทำคลิปนี้จะยังไม่มีรูปหลุดของ All New Nissan Navara ออกมาให้เราได้เห็นกัน แต่จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดก็มีความเป็นไปได้ ที่ทางค่ายจะอิงคอนเซปต์การออกแบบจาก line-up นิสสันรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป ไม่ว่าจะเป็น Nissan Ariya ที่มีจอกลางระบบสัมผัส และจอมาตรวัดขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หรือ Nissan X-Trail ที่มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถแสดงการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ e-Force ได้แบบจุกๆ แถมยังมีจอกลาง Infotainment ระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว การที่ทางค่ายตกแต่งนาวาร่าโฉมปัจจุบันด้วยวัสดุและโทนสีที่เรียบง่ายแบบเดียวกับนิสสันยุคใหม่ ที่ไม่ได้เน้นความล้ำสมัยเท่าไหร่นัก กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทางนิสสันไม่ควรมองข้าม เพราะถ้าว่ากันตามตรง ดีไซน์ของนาวาร่าโฉมปัจจุบันก็แอบดูธรรมดาไปนิดนึง เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากค่ายอื่นๆ ที่ยกระดับงานดีไซน์ให้ดูหรูหราและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไม่แน่นะ นิสสันอาจจะเตรียมอัปเกรดนาวาร่าโฉมใหม่ล่าสุด ด้วยวัสดุตกแต่งคุณภาพพรีเมียม เพื่อเพิ่มความหรูโมเดิร์น พร้อมผสมผสานความดุดันบึกบึนแบบ frontier ให้พอกลมกล่อม ภายใต้คอนเซปต์ Timeless Japanese Futurism และถ้ารอบนี้ทางค่ายใจป้ำให้ขุมพลัง e-Power มาจริง เราก็น่าจะได้เห็นคันเกียร์ไฟฟ้าตรงคอนโซลกลางแน่ๆ และยิ่งถ้าได้เบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า บวกกับมีสีการตกแต่งให้เลือกตามสไตล์ อย่างสีดำเดินด้ายแดงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำค่ายด้วยแล้ว บอกเลยงานนี้แฟนๆจะต้องร้องกรี๊ด ขอใจแลกใบจองแทนที่เบอร์โทรกันไปเลย หากพูดถึงระบบความปลอดภัยในรถกระบะ ก็ต้องขอซูฮกให้คู่แข่งอย่าง Next Gen Ranger ที่อัดออปชั่น Safety มาให้กันแบบจุกๆ และหากนิสสันคิดจะต่อกรกับค่ายอื่นแล้วล่ะก็ Navara โฉมใหม่ควรเพิ่มระบบ Active Safety อย่าง Pro Pilot ที่สามารถทำงานคู่กับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ e-force ให้เหมือนกับ X-Trail โฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นหมาดๆ ซึ่งตอนนี้ระบบ Pro Pilot ของ Nissan จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบ สามร้อยหกสิบ Safety Shield โดยจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเรดาร์ กล้องและโซนาร์ที่ยกระดับความปลอดภัยของตัวรถ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานไปอีกขั้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Pro Pilot Park ที่สามารถช่วยจอดรถแบบอัตโนมัติได้อีกด้วย อื้อหือถ้าทางค่ายจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาไม่กักขนาดนี้จริงแล้วก็ บอกเลยคู่แข่งในตลาดต้องมีหนาวกันบ้างแหละ จากการคาดการณ์ของพวกเรามีความเป็นไปได้สูงที่ All New Nissan Navara คันนี้จะเปิดตัวหลัง Mitsubishi Triton โฉมใหม่ ที่มีกำหนดการเผยโฉมในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหมายความว่าทาง Nissan น่าจะยอมเผยโฉม Navara รุ่นใหม่อย่างเร็วสุดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรืออาจจะโดนลากไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นได้ ถึงแม้จะฟังดูนานไปนิด แต่ก็ดูเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกัน เพราะถึงแม้ว่า Nissan Navara โฉมใหม่อาจจะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับเพื่อนร่วมเครืออย่าง Mitsubishi Triton แต่อาจไม่ได้มีแผนที่จะใช้ขุมพลังเดียวกัน บวกกับที่ทางค่ายอาจต้องใช้เวลาพัฒนาและทดสอบขุมพลัง e-Power ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ e-force ให้เข้ากับแพลตฟอร์ม Body on Frame ด้วยแล้ว ก็อาจทำให้ต้องใช้เวลานานกว่าปกติแน่นอน แม่เห็นนิสสันเงียบๆแบบนี้บอกเลยเขาเตรียมจัดเต็มด้วยขุมพลังอันเลื่องชื่อประจำค่ายอย่าง e-Power ไม่แน่นะ ตอนนี้ทางค่ายคงกำลังหัวหมุนซุ่มทำการบ้าน หวังพลิกเกมช่วงชิงบัลลังก์สุดยอดกระบะขวัญใจประชาชนคนไทย ด้วยนาวาร่าโฉมใหม่คันนี้ก็เป็นได้ ทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์จากข้อมูลทั่วทุกมุมโลกที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันก่อนใครแน่นอน และคุณล่ะครับ อดใจรอกระบะนิสสันนาวาร่าจากเจ้าพ่อตลาดวายคันนี้กันอยู่ไหม มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ